ถ้าเกิดว่าทำพิธีแล้วสิ่งแรกให้เรานิ่งครับใช้ความเงียบสยบความเคลื่อนไหวใช้ความนิ่งของเราสยบความเคลื่อนไหว เขาจะกลัวเราว่าเรามาแปลกจากปกติที่ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นแบบนั้นแล้วเราจะโวยวาย คุยกับใครมีคนอื่นใช่ไหมเราจะโวยวายมันจะเป็นไปตามเกมที่เขาเดาออกแล้วว่าเราจะเป็นแบบนั้นแต่พอถ้าเรานิ่งปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกระแวงมากขึ้นเขาจะรู้สึกกลัวมากขึ้นกลัวในสิ่งที่ตัวเองทำผิดเขามันจะมีความกังวลเกิดขึ้นในเขาเขาจะทุกข์ใจกับตัวเองมากเขาจะร้อนรนกับตัวเองมากนี่คือวิธีการแรกวิธีการที่สองที่เราจะทำต่อเนื่องเลยก็คือ take care ดูแลเอาใจใส่ครับเดินหน้าครับทีนี้เดินหน้าเข้าหาคือการ take care ดูแลเอาใจใส่ทำให้นึกเองทำให้เขาสำนึกได้ว่าเอ๊ะในขณะที่เขากำลังทำไม่ดีต่อคนรักเนี่ยแต่กลับกันคนรักกลับทำดีต่อเขามากๆกลับดูแล take care เอาใจใส่อย่างดียิ่งเขากำลังนอกใจยิ่งเขากำลังเดินหนีทั้งๆที่เขารู้ว่าเรามีคนอื่นแต่เขากลับทำดีกับเราอ่ะมันจะเกิดความละอายใจเกิดขึ้นครับสำหรับคนที่คิดได้เร็วนะสำหรับคนที่มีสติได้เร็วและก็ละอายแก่ความการกระทำของตัวเองมากขึ้นเขาก็จะอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากหยุดการกระทำเหล่านั้นเสร็จแล้วมันก็จะมีคนที่ยังโดนวิบากกรรมเล่นงานอย่างหนักยังไม่รู้อีกว่ายังหลงตัวเองคิดว่าเอ้ยภรรยายอมมีมีครับมีไอ้พวกที่แบบว่าเฮ้ยหรือภรรยาเรายอมวะเพราะว่าเขาทำดีกับเราทั้งที่ก็รู้ว่าเรามีคนอื่นแล้วให้ปล่อยให้ตายใจครับทำให้ตายใจไปก่อนสักระยะหนึ่งพอเขาตายใจแล้วเนี่ยให้เราหันกลับมาครับหยุดขั้นตอนที่สามนะอันนี้คือไม้แข็งสองวิธีการแรกคือไม้อ่อนให้เรานิ่งแล้วก็เดินหน้าเข้าหาดูแล take care ใส่วิธีการที่สามคือไม้แข็งครับไม้นี้เลยครับจะเป็นท่าไม้ตายสุดท้ายที่ส่วนใหญ่แล้วจะเอาชนะใจสามีได้จากช็อตนี้เลยแต่อย่าลืมว่าต้องทำช็อตหนึ่งช็อตสองให้สำเร็จก่อนจะข้ามมาทำช็อตสามเลยไม่ได้นะครับเขาก็จะมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเราช็อตที่สามครับช็อตที่สามคือให้เราหันมาโฟกัสที่ตัวเองแต่จริงๆควรที่จะโฟกัสที่ตัวเองตั้งแต่ช็อตแรกช็อตสองแล้วนะอย่าทิ้งการโฟกัสตัวเองการแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ควรที่จะทำตั้งแต่ต้นแล้วก็หยุดการกระทำในข้อหนึ่งแล้วก็ข้อสองเลิกสนใจสามีโดยเด็ดขาดไม่ว่าสามีจะกลับบ้านมาให้หยุดดูแล take care เอาใจใส่อย่างที่เราเคยทำให้หยุดเลยหยุดพฤติกรรมต่างๆที่เราเคยทำให้เขาที่เราเคยทำดีให้เขาให้เรานิ่งเขาคุยมาเราก็คุยตอบเป็นเป็นปกติแต่เราไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ take care เขาเหมือนเดิมไม่ได้ดูแลเขาแบบเหมือนที่ผ่านมาเขาจะสนใจเขาจะมองเราว่าหรือเรากำลังจะเดินออกไปจากชีวิตเขาหรือเรากำลังมีคนอื่นที่กำลังคุยเขาจะหันมาสนใจเขาจะมาโฟกัสที่เราทีนี้ให้เราเล่นเลยครับดูโทรศัพท์อยู่อาจจะหาคลิปตลกตลกดูอาจจะเปิดเสียงเบาๆคือไม่ต้องสนใจเขาในขณะที่เขานั่งอยู่ข้างๆนี่แหละหัวเราะแสดงความร่าเริงออกมาโดยที่ไม่ได้สนใจเขาจะหันมาสนใจเอ๊ะเราคุยกับใครเอ๊ะเราสนุกอะไรเอ๊ะเราทำอะไรเอ๊ะเราสนใจอะไรและเขาจะมองเห็นเราในวันที่กำลังจะสูญเสียเราไปเขาจะรู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสียความรักเขากำลังจะสูญเสียสิ่งที่เราเคยทำให้เขาไปและวันนั้นครับเราจะมีอำนาจในการต่อรองคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองฉันก็จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเหมือนกันฉันก็จะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันแต่ถ้าสุดท้ายแล้วเขาคิดไม่ได้เขายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเขายังไม่กลับมานั่นแสดงว่ามันสุดทางเดินแล้วนะครับถ้าต่อเมื่อไม่ว่าเราจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรสุดท้ายแล้วเขาก็จะไม่ยอมเปลี่ยนถ้าแบบนั้นเนี่ยมันสุดทางแล้วเราควรพิจารณาว่าเราควรอยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะครับ